เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเธอมากแค่ไหน <coughs> เฮ้ยฮะใจเย็นครับลูกอมไหมครับไปไหนอะครับ
ไปดาวแดงครับ
อ๋อผมเห็นคุณปั่นนะผมก็เป็นห่วงไง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยว่าเราจะไปไหนกันดี อย่างแรกเลย เราต้องหารถก่อน ซึ่ง เราต้องดูก่อนว่าร้านรถมันอยู่ตรงไหน สวัสดีครับพี่ชาย
ครับว่าไง
พี่ชายครับรบกวนไปส่งร้านรถหน่อยได้ไหมครับ
ร้านรถเหรอ
ครับ
รอแป๊บได้ไหมผมไปนอนเตียงก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวจะตุย
ขออนุญาตติดรถไปด้วยนะพี่
ร้านรถนะขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ใช่ครับใช่
ถึงแล้วครับ
โอเคขอบคุณครับพี่
ครับผมจะ
เอาล่ะ มาดู Lamborghini กันหน่อยแต่งชุดสมาร์ทหล่อสักขนาดนี้ โอ้โห มีแบบ ไอ้หนุ่มแบบถูกๆมีไหมเออนี่พอได้ 4,500 ปุ๊กปิ๊ก 4,000 อ๋อ คันนี้ก็แจ่มอยู่รถพิตาบิน ผมว่า ผมปิ๊ง คันละ500 BMX ไม่เอา ไออย่างหน้าอย่างผมมันต้องขับคันนี้ว่ะ โอเคกลัวคันนี้เลย เฮ้ยไปทำบัตร ATM ก่อนดีกว่า ATM มันจะเป็นรูปอะไรวะ ผมเชื่อว่าที่นี่คือธนาคาร ไปเข้าทำบัตร ATM กันหน่อย บ่าววีนะครับบ่าววีมาแล้ว เราเหลือตังค์อยู่เท่าไหร่นะ 1,000 บาท โอ้คุณพระคุณเจ้า ชอบเลย ทำบัตร ATM 1ใบ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันดิบัตร ATM นี่แถวๆนี้จอดแถวๆนี้รถเราอ่ะมันเท่อยู่แล้วพุทโธ ลง ล็อกรถไป เอาแต่บัตร ATM มัน ใช้งานได้ไหมวะ สวัสดีครับ
ดีครับ
บัตร ATM มันใช้ยังไงอะครับ
มีบัตรหรือยังคะ
มีแล้วครับ
ก็กดใช้เลย
อ๋อโอเคครับที่นี่ที่ไหนบาร์เหรอครับ
ที่นี่กระหลัดเหลืองค่ะ
อ๋อครับ นี่ชื่ออะไรอะครับเนี่ย
ชื่อจังเจ้าค่ะ
อ๋อครับผมบ่าววีนะครับ
ป่าวีเหรอ
ใช่ครับ
ครับ
เพิ่งบินมาเลยครับวันนี้เพิ่งเข้าประเทศวันแรกเลยครับ
อ๋อ
ครับยินดีที่รู้จักนะครับ
ครับ
วันแรกเขาก็จัดแล้ว <laughs> มีอะไรขายบ้างวะเอาเข้มๆมาดิสักอันหนึ่งอะไรก็ได้ อาจจะเป็นพวกเหล้าแล้วกัน เดี๋ยวลองดื่มสักขวดหนึ่งก่อน เดี๋ยวลองชิมมาหน่อยว่าไอ้เหล้าอ่ะมันจะเมาหรือเปล่านะเหล้าร้านเนี้ย ไหนเป็นเหล้าอะไรใช้ดิ เอากินดิอ๋อมันต้องมาใช้ในช่องต้องวางในช่องใช้เดี๋ยว ไปวางให้กูสิ ผมไม่ยอมวางทุกคน เฮ้ยมันคืออะไรกันแน่วะมันคือเหล้านี่ การที่เราจะเมาเพื่อลืมเธอสักทีก็เมาไม่ได้อ๋ออาหารกินได้เหล้ากินไม่ได้หรอ เหล้า หรือว่ามันเป็นเครื่องเคียงทำอาหารวะ ผมว่าแม่งไม่ใช่เหล้าอ่ะทุกคน <laughs> อ๋อมันคือเครื่องเคียง ฮัลโหลครับพี่ชาย
ว่าครับ
ร้านบาร์อยู่ไหนอะครับ
อ๋อร้านบาร์มันจะอยู่ตรงด้านซ้ายครับรูปแก้วแชมเปญนะครับ
อ๋อครับผมจะไปหาอะไรจิบหน่อยอะครับ
อ๋อโอเคครับมันเป็นที่คลายเครียดอะครับ
อ๋อครับพี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแซดครับ
อ๋อผมบ่าววีนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับผม
เพิ่งเข้า ครับเพิ่งเข้าประเทศวันแรกครับวันนี้
อ๋อครับผม
ครับ ยินดีที่รู้จักครับพี่
โอเคครับยินดีครับ
ทางเข้ามาอยู่ตรงไหนวะ หวังว่าน่าจะเป็นทางนี้นะ เราต้องขับช้าๆหน่อยนี่ผมไปละ น่าจะไปซื้อกับคนนั้นแน่นอนที่ยืนอยู่อุปกรณ์ทำงาน ผมว่าอย่างที่ผมคุ้นชินนะผมอยากจะเป็น ชาวสวน ไร่เกษตรผักกาด กะหล่ำปี ผมว่าผมอยากเป็นกะหล่ำปีเพราะว่าขายจากผักออร์แกนิกก่อน พอเราไต่เต้าจากกะหล่ำปีใช่ไหมเราก็จะเป็นกัญชาเลยวันนี้ <laughs> เขาเรียกผักสวนครัว ไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวไปดูคนนี้ใช่ไหม ใช่คนที่ขายของเราบอกว่าอ้าวใช่ใช่ซื้ออุปกรณ์ทำงานนะ EXP ส่วนประกอบที่ต้องการ ไอเทม เอาไม่ใช่ดิมันไม่มีอุปกรณ์ทำงานเลยอ่ะมีใครบอกผมได้บ้างอุปกรณ์ทำงานซื้อไหนเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไอ้ผมจะถามคนนี้ดีกว่า พี่ชายครับพี่ชาย สวัสดีครับ อุปกรณ์ทำงานซื้อตรงไหนครับ
อ๋อ ตรงนู้นอ่ะเห็นไหมสีแดงๆ
อ๋อขอบคุณครับ ลองสอนรู้สอนเห็นไว้ก่อนนะ แหมผมจะทำผักกาดนะผักกาดแต่ผมดูนี่กะหล่ำปีต้องใช้ที่ช้อนมันนี่100 บาท ซื้อเลย เราไปขายกะหล่ำปีกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาซื้ออย่างอื่นเราทำทีละอย่างโอเคไหม เราจะรวยไปด้วยกันเพื่อนๆมา มาแล้วมาแล้ว แล้วต้องรู้จักคนเยอะๆนะครับเวลาเหมือนเราไปไหนเราจะได้ปรึกษาเขาได้นะ ถึงฟาร์มงัวแล้ว เนี่ยถึงแล้วฟาร์มงัว ไอ้โคบไหนงัววะ
โดนลักหรือเปล่านี่ <laughs> แล้วรถผมแม่งไปชนเฉยเมื่อกี้
เฮ้ย คุณดูดิที่รีดก็มีแล้วนะ อ๋อนี่มาแล้ววัวมาแล้ว เออ <laughs> กดใช้ก่อนกดใช้ที่รีดนมก่อน
ผมไม่เห็น อ๋อ
เออว่ะวัวมาว่ะวัวมาว่ะเฮ้ยวัวมาแล้วว่ะ <laughs> ภารกิจของเราวันนี้เดี๋ยวเราทำเขาเรียกว่าเราทำงัวเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปทำหมูทำหมูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปบาร์กันหน่อยใครเครียดทำงานเพื่อมาเที่ยว
ทำงานมาทั้งวัน
ทำงานเพื่อมาเที่ยว
<laughs> ทำงานเพื่อมาเที่ยว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คือผมขอสอบถามนะครับว่าไอ้ทำหมูนี่ได้รอบไปเท่าไหร่อะครับ
รอบละประมาณ2,500ถึง3,000ครับขึ้นอยู่ที่เราได้หนังหมูเยอะหรือน้อยครับเพราะว่าหนังหมูมันได้แผ่นละ50อะครับ
อ๋อครับนี่ชื่ออะไรอะครับเนี่ย
ผมมุเรยามะครับ
ผมบ่าววีนะครับ
ครับผมยินดีที่ได้รู้จักครับร้องเพลงอะไรนะครับแมงเม่าบินเข้ากองไฟได้ไหมครับเนี่ย
อ๋อลองได้ฮะ
จัดมาเลยครับจัดมาเลย
เดี๋ยวผม เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเธอมากแค่ไหน
พี่เสก
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
ยูฮูยูฮู
แต่ฝันละเมอภาพเธอคอยล้อนทุกคืนอ่ะ
มนแคนแก่นคุณเดินมาครับผม
เฮ้ยเลี้ยวไปทางอื่นได้ไหม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมทำงานก่อนครับ
ครับ ครับยินดีรู้จักครับ
ครับ
โคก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 
แม็กที่ ตามนี้
นี่ความฝันเราเลยคันนี้
ขอไปกับคนเอา
ครับความฝันเราเลยคันใหญ่ไปไหน
เฮ้ยหน้าตาไปโดนอะไรมาผู้บ่าว
ผมนะครับ
บ่าววีอ่ะ
อ๋อผมอะครับ ไอตากแดดเยอะไปหน่อยฮะเลยคล้ำ
ลำคอเป็นไรพี่
สเลดคอ
ใช่เหรอ
เฮ้ยฮะใจเย็นครับลูกอมไหมครับ
เอาอะไรครับ
ยาแก้เครียดก็เอาไม่อยู่ตอนนี้
ไอ้โคกเสร็จยังอ่ะเดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือยอชต์กันดิ
แต่โอ๊ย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 
หมู21เพกเอง
เองยังบอกว่าจะมีเรือคายักไม่ใช่เหรอเรือยอชต์มีแล้วเหรอ
อะไรนะอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เองไปเอาเรือยอชต์มาจากไหนวะ
อ๋อพอดีไปของญาติญาตินะ
อะไรนะอ่ะน้าว่าไงนะเดี๋ยวไปแก้เครียด
ใช่แค่เครียดหน่อย
อะ
ไปซื้อยาดีกว่า
ไม่มีนะ
ไปซื้อ
ไอ้หนังหมูเนี่ยไปทำอะไรอะครับ
อันนี้คือแพ็คเสร็จแล้วเราก็ไปขายเลยครับขายที่กะลาดแดง
เอาไปขายไปขายถ้าเกิดไม่ขายเอามานี่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยว
ช่วงนี้ร้อนเงินไปดีกว่า
โอ้ไปทาง
แฮม ไปไหนอะครับ
ไปดาวแดงครับ
อ๋อติดรถผมไม่ได้นะครับ
ผมเอาจักรยานมาดิ
อ๋อผมเห็นคุณปั่นนะผมก็เป็นห่วงไง
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรครับ
แล้วคุณชื่ออะไรอะครับ
ชื่อเจ้าเนยครับ
อ๋อผมบ่าววีนะครับ
เฮ้ย
ผมร้องเพลงได้ด้วยนะ
ว่าแล้วว่าแล้วทำไมหน้าคุ้น
<laughs> ทำไมหน้าคุณ
ๆว่าแล้วทำไมคุ้น
ผมเคยเห็นหน้าผมที่ไหนอะครับ
ๆเออเห็นในทีวีอะครับดังมากอะบาวี
อ๋อผมร้องเพลงได้นะครับ
อุ้ยเดี๋ยวลองร้องให้หน่อยครับสัก
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเธอมากแค่ไหนผุพังไป
พี่บ่าวพี่บ่าวอย่าเพิ่งไปป่าพี่บ่าว
เป็นไงเป็นไงได้ไหมฮะ
โห
<laughs>
พี่บ่าวขวางถนน
ตัวจริงอะเนี่ย
ไอ้ผมจะขอเบอร์ไว้ได้ไหมอะครับ
เออ เออพอดีผมมีกฎตัวเองไว้อะครับว่าถ้ามีคนมาขอเบอร์ต้องให้เขาจ่ายตัวละ3,000นะดิ
อ๋อโอ้โหไม่พอดีผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนผมได้โทรแบบมาให้มาดูหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวจำไว้ครับแต่ว่าเห็นมีบ่าววีไม่เหมือนใครเลยครับจำได้ครับตรงผมด้วยแหละ
โอเคอันอย่างนี้ก็ได้ก็อย่าลืมมาดูผมนะถ้าผมเล่นคอนเสิร์ตอะ
ได้ค่ะ
โอเคครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัย
โอ๊ยโอ๊ย
ค่ะ
เออ พลังมาคำสิงกูแล้วเว้ยเอ้ย โอ้นู่นนู่นนู่นชายหาดชายหาด ยางแจมยางแจม
รถพี่ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวกูจะขึ้นยังไงวะ เฮ้ยจากข้างแลมโบว่ะจากข้างแลมโบเลย
เดี๋ยวก็เร็ว
จากข้างแลมโบเลย เฮ้ยแรปเปอร์กับเพื่อชีวิตมาด้วยกันว่ะ
เออกับบ่าวใต้เออ
เออ
สุดยอดจริง
อ๋อนี่ทางลงอยู่นี่ เฮ้ยเราต้องเดินเหมือนเรามาบ่อยเว้ยเราอย่าลกเล็กอะ
เราจะทำเหมือนเราไปอยู่ในหมอง
เออเราทำแบบ ว่าแบบเราอยู่ในหมองแล้วไม่เคยมาแล้วแบบทำว่าแบบเรามาบ่อยอะไรเนี่ย
เออเราต้องเรียนรู้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แจมอยู่แจมอยู่ไหนลองซัดสักเหยือกนึงดิ
สักเชือก
เออ
เชือก
ขำ เฮ้ยเฮ้ยมีทั้งบุหรี่ทั้งเบียร์ว่ะ เอามาอย่างละสามแล้วกันมา เออมาซัดเบียร์กันหน่อยดิ <laughs> น่ามันกินเบียร์แล้วป่ะ เออ โกโก้หน่อย
เอามั่งผมเอามั่ง
เดี๋ยวเราซัดดิเราซัดดิได้ป่ะเออมีเพลงอ่ะย่อเออเดี๋
อย่า เออ
ยวเปิดเพลงแป๊บนึงสักครู่สักครู่เดี๋ยวก่อน เฮ้อเฮ้อ
ว้าวเท่ไม่ไหว
อย่างโก้อ่ะ
เท่ไม่
ความเครียดแม่งลดเลยอ่ะดูดิ
ไหวใช่ เยสพระอาทิตย์กำลังตก
เดี๋ยวคุณจะขึ้นยังไงเนี่ย อ้า เฮ้ยถ่ายรูปไว้เพื่อนว่าถ่ายรูป
เรานี่เมาได้ที่แล้วหาที่นั่งแล้ว
เราถ่ายรูปกันเลยถ่ายรูปกันเลยถ่ายรูปกันเลย
เมาแล้วหาที่นั่งแล้วเรา
How heavy is that? Light work, put the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink, but it's